สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้าเดินทางมาฮอด นครราชสีมา เนาะ ก็ถือว่าถนนเลี่ยงเมืองนครราชสีมา ถนนเลี่ยงเมืองยังเป็นถนน เนาะมิตรภาพเนาะทางหลวงหมายเลขสอง อยู่เนาะท่านผู้ชม ว่าการสัญจรอยู่ เนาะทาง เลี่ยงเมือง นครราชสีมา ทางหลวงทางมิตรภาพทางหลวงเรียกแห่งชาติหมายเลขสองนี้ ตอนนี้เนาะเวลาสามโมงบ่ายสามโมงก็รถก็ ก็การสัญจรของรถก็แม่นคล่องตัวอยู่เนาะก็บ่อน บางบ่อนก็ติดบางบ่อนก็บ่ติดเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็บ่หลายเนาะสรุปเทียบใส่หลายๆมื้อหลายๆวัน มื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะ บางบ่อนก็ คันมีการอันก็อันปรับปรุงปรับแปลงก่อสร้างหั้นแหละ มันก็เลยว่าเฮ็ดให้ติดน้อยนึงนี่นี่มาฮอดบ่อนติดเนาะว่า มันเป็นทางต้องได้เว้นเนาะท่านผู้ชม ถ้าเว้นแล้วมันจากสองเลนเนาะจากอันเลนได้สองเลนมันก็เหลือแต่เลนเดียว ท่านผู้ชม
โอ้ยเอื้อยเอื้อยพุ่น
ตอนนี้มาฮอดแล
เอาหม้อนไปเอื้อยพุ่นฉันว่าสิไปนั่ง
ว เนาะ มาฮอดแล้ว
หนาว แล้วก็หมอนไปเอื้อยพุ่น
ชานเมือง อาสิว่าชานเมือง
น้ำมันเฮาเซ็นออก
นครราชสีมา นั่นน่ะ
บ่เอาหมอนไปใส่ข้างเบื้องนั่งอันนี้ก็นั่ง
จะเข้าไปอันนั้นน่ะใจกลางเมืองนครราชสีมาก็ต้องแซกซ้ายเด้อท่านผู้ชมเด้อ
นอนนี่ก็นอนเออ
เขาเจ้าก็สิบ่เข้า
อันนี้สิเอื้อยนี่บ่ได้
เนาะสันบ่เข้าไป
ก็ได้
นครราชสีมาจะ สิมุ่งหน้าไป จังหวัดสระบุรีเด้อท่านผู้ชมข้างหน้านี่แม่น
ไปหนาว ใส่คอไว้ก็ได้
เนาะข้างหน้านี่จะแม่น ทางด่วนเนาะมอเตอร์เวย์หมายเลขหกแต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันเปิด
ใส่คอ
เทื่อยังเปิดใช้เทื่อเนาะ นี่ข้างหน้าเฮานี่ทางนี้แหละเทิงหัวนี่ข้าพเจ้านี่เด้อทางโซนแม่นทาง มอเตอร์เวย์หมายเลขหกทางด่วน มอเตอร์เวย์หมายเลขหกเขาเจ้าก็สิบ่ได้เข้าไป สิไป สิมุ่งหน้าไปสระบุรีพุ่นแหละท่านผู้ชม เนาะ นี่
นี่เอาลงนอนดีๆก็ได้ หนาวแฮง
นี่นะทางเลี่ยงเมืองมันมันก็บ่เป็นเลี่ยงเมืองแล้วเดี๋ยวนี้นะ มันก็เป็นในเมืองแล้วเนาะ นี่ครับผู้ชม ไป นี่ อืม ไปสระบุรีก็ต้องข้าพเจ้าก็ต้องได้ซีนซ้าย ท่านไปซื้อก็ถือว่าไปปากตรงไซ เนาะ นี่ท่านผู้ชมก็เบิ่งเอาเนาะ เบิ่งตามเส้นทางที่เขาเจ้า นี่เพื่อมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นำกันท่านผู้ชม นี่เขาเจ้าสิไป เนาะ สระบุรีต้องไปซื้อ คาดว่าผู้ใดสิเข้าไปในเมือง นครราชสีมาก็ต้องให้แทรกซ้ายท่านผู้ชม เขาเจ้าสิไปซื้อเนาะ เพื่อจุดหมายสิไปจังหวัด สระบุรีนั่นได้ซ้ายไปนี่ก็ถือว่าแม่นในเมือง อ่อนจันเลยในเมืองอันนั้นนครราชสีมานี่ซ้ายไปนี่ แทรกเอ่อไปซื้อนี่เข้าไปกรุงเทพมหานคร ก็ไม่ต้องผ่าน จังหวัดสระบุรีก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ละ การสัญจรการแล่นรถก็ถือว่าคล่องตัวอยู่สมควรเนาะ จากว่าอาจจะเป็นตอนบ่ายแด่ไผก็นอนไผก็ บ่เดินทางเนาะคันว่ามื้อแลงมื้อหยังอาจจะหลายเนาะ แล้วก็มื้อนี้เป็นวันเสาร์ เช้าอัน อันน่ะ นครราชสีมาอาจจะพากันออกไปเที่ยวอยู่แถวนอกชานเมืองเมิดอยู่ในเมือง ถือว่า บ่ค่อยมีรถสัญจรหลายก็มีแต่รถสัญจรของ บรรดา ขนส่งสินค้าหรือว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่าน เนาะ ผ่าน อัน นครราชสีมาเฮานี่แหละ เขาเจ้าก็สิผ่านคือกันเนาะจะบ่แวะสิไปแวะทางนั้นนะเพิ่นแวะ ใส่น้ำมันใส่หยังนั่นแหละ ตอนนี้ยังบ่แวะเพราะว่ามันมันเป็นในเมืองอยู่มันเป็นในเมืองมันอยาก มีรถติดหลายบ่แวะ ใส่น้ำมันซื่อๆเฮาน่ะไปใส่อยู่แถวนอกๆพุ่นเอา เนาะท่านผู้ชม แถวนอกๆแล้วเฮาก็ แวะใส่น้ำมันแล้วเฮาก็มีโอกาสได้ เนาะ มีโอกาสได้อัน มีโอกาสได้เข้าห้องน้ำห้องไหนทำธุระส่วนตัวต่างๆท่านผู้ชม นี่ถือว่าออกจาก อัน ตัวเมืองนครราชสีมาแล้วนี่ฮอดตอนนี้เนาะที่มุ่งหน้าไป จังหวัดสระบุรีพุ่นละเนาะชม เอาเบิ่งไปนำกันนี่ละเอาเบิ่งไปเบิ่งไป เดี๋ยวก็สิค่อยขับ เขาเจ้าแล่นรถก็มีแต่เก้าสิบท่านผู้ชมบ่ได้แล่นไวเนาะ แล่นเก้าสิบบ่เกินร้อยคันตอนแซงก็สิฮอดร้อย ตอนแล่นธรรมดาก็เก้าสิบ เนาะ เพื่อเฮ็ดให้มีความปลอดภัยสูงที่สุดเนาะท่านผู้ชมไปตามกฎระเบียบจราจรของทาง อ่าเพิ่นหั่นล่ะบ้านเมืองเพิ่นล่ะเนาะเพิ่นก็ให้กำหนดให้แล่นได้แต่เก้าสิบเนาะ อันเนาะช่วงแซงช่วงหยังจึงค่อยเออฮอดร้อยได้ เนาะมันเกินร้อยก็ถือว่าเพิ่นบ่ให้แล้วบ่อนุมัติ แล้วถือว่า บ่ถูกต้องตามกฎระเบียบของเพิ่นไปซั้นแหละ เนาะ และทางบ้านเมืองเพิ่นก็ถือว่าได้ มาตรฐานดีสมควรเพิ่นก็มีการขีดเส้น ขีดเส้นขาวๆหั่นล่ะอันเส้นขาวๆเป็นเส้นที่สำคัญที่สุดล่ะ เนาะให้คนหั้นแล่นบ่ให้เหยียบเส้นขาวเนาะ แล้วก็มีมันมีหลักเบียบหลักการของมันเส้นขาวเส้นขาวระยะห่างกันนั่นล่ะแม่น สามารถแซงออกแซงเข้าได้แต่ว่าคันถ้าเป็นเส้น อันนั้นซื่อๆแบบนี้แหละแบบเรามีเส้นขาวหลายๆจังซี่แล้วแม่น อยู่ในช่วงว่าบ่ให้เหยียบเส้นขาวที่ว่าเพิ่นแทรกออกมาหั้นให้ไปซื่อๆไประหว่างกลางเนาะอันเนาะ อันนี้บริเวณทางเลี้ยวทางเลี้ยวกลับเนาะเพิ่นก็เฮ็ดแบบใหม่เพิ่นก็เฮ็ดโคดๆหน่อยหนึ่งเพื่อ ให้บรรดาท่าน อืมอันนั้นขับรถทั้งหลายได้หลีกเลี่ยง บรรดารถที่เลี้ยวกลับเนาะบรรดารถที่เลี้ยวกลับเพิ่นก็ต้องแล่นช้าแต่ถ้าจึงค่อยว่าปล่อยเพิ่นต้องปล่อยให้รถแล่นช้าอยู่เบื้องขวาหันเพิ่นสิเลี้ยวกลับหัน เราก็ต้องแทรกมาซ้ายหน่อยหนึ่งบัดนี้วิดแล้วเราก็ ออก ได้เนาะท่านผู้ชมอันนี้เราก็สามารถออกได้ที่จริงรถ อันน่ะรถแก่สิมังตัวนี้บ่ควรออกมาแต่ว่าเราก็ออกมาเนาะ อ่าเราก็บ่ควรออกมาล่ะสิเว้า ต้องเข้าไปอยู่ในพุ่นแหล้ว อ่าอันนี้แหละก็ถือว่าบางเทื่อมันก็เป็นน้ำใจช่วยกันบางเทื่อเราก็อยากแซงเราก็ต้องปล่อยให้เราไปเนาะคันเรา คันเราอยู่หน้าเราแล้วเราก็พยายามหลีกเราหั้นแหละบ่ไป เนาะ การที่รถมันอยู่หน้าเราแล้วเราอยู่ตามหลังเราต้องได้ระวังเขา เนาะ นี่เฮาเจ้าก็สิยุติเท่านี้ก่อนเนาะท่านผู้ชม ไปฮอดสระบุรีฮอดวังน้อยฮอดอยุธยาวังน้อยเขาเจ้าก็สิ อันน่ะลงคลิปใหม่ เนาะท่านผู้ชมได้เบิ่งเอาโชคดีสุข